เรียบร้อยครับ
พี่ไก่หันมาหน่อยพี่ไก่หันมามอง
ซอสภูเขาหรือซอสปูมะเขือ ซอสภูเขาเอาไปให้คนภูมะเขือ
ลาพ่อลาแม่ลาน้องพี่ลูกมีหน้าที่ต้องจากไกลชาตินั้นสำคัญยิ่งใหญ่แม่อย่าอาลัยอาวรณ์เสียงนกหวีดก้องมาโอ้ขวัญตาที่ลาก่อนหากไม่มวยมอนจะรีบย้อนมา ปกป้องคุ้มภัยอยู่แนวหน้าแนวหลังของข้าแสนคิดถึงโอชีวิตนี้เพียงเสี้ยวหนึ่งเมื่อคำหนึ่งถึงชนชาตินี้ จับปืนขึ้นท้ายท้าใครจะมาย่ำยีขอพี่ชีพนี้เพื่อพี่น้องไทย เสียงปืนดังกึกก้องเพื่อปกป้องพี่น้องเพื่อคุ้มครองแดนไทย เสียชีพไม่เสียใจเพื่อขวานทองของไทยจะยิ่งใหญ่และร่มเย็น
ในวันนี้นะครับ องค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึกได้ร่วมกับมูลนิธิสงเคราะห์ครอบครัวทหารผ่านศึกโดยมีคุณหญิงแสงเดือน ณ นครนะครับเป็นประธานมูลนิธินะครับแล้วก็มีคณะกรรมการมูลนิธิแล้วก็หน่วยงานต่างๆเนี่ยได้นำสิ่งของมาบริจาคให้กับองค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึกโดยร่วม โดยองค์การทหารผ่านศึกได้รับร่วมรับมอบสิ่งของบริจาคประกอบไปด้วยเครื่องอุปโภคบริโภคน้ำดื่มอะไรต่างๆสิ่งของที่จำเป็นในการดำรงชีพในสนามนะครับเพื่อส่งต่อเราขอเป็นสะพานส่งต่อเป็นกำลังใจให้กับทหารที่กำลังปฏิบัติหน้าที่ตามแนวชายแดนโดยเฉพาะอย่างยิ่งตามแนวชายแดนไทยกัมพูชานะครับซึ่งสิ่งของทั้งหมดนี้เราจะมอบให้กับสำนักสงเคราะห์ทหารผ่านศึกในพื้นที่ไม่ว่าจะเป็นพื้นที่จังหวัดอุบลราชธานีจังหวัดสุรินทร์จังหวัดศรีสะเกษจังหวัดบุรีรัมย์อะไรก็ตามนะครับเพื่อที่จะนำไปแจกจ่ายให้กับทหารที่ปฏิบัติตามแนวชายแดนตามความเหมาะสมครับให้ถึงทหารทุกคนครับ แล้วก็ในโอกาสนี้ก็ในนามขององค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึก และในนามของมูลนิธิ สงเคราะห์ครอบครัวทหารผ่านศึกนะครับก็ต้องขอขอบคุณทุกหน่วยงาน ที่ไม่ว่าจะเป็นภาครัฐหรือภาคเอกชน ก็ตามนะครับที่ให้การสนับสนุน สิ่งของต่างๆนะครับเราก็ขอเป็นสะพานในการส่งกำลังใจนะครับขอพูดอีกครั้งว่าเป็นสะพานส่งกำลังใจให้กับพี่น้องทหารตามแนวชายแดนรวมถึงทหารผ่านศึกที่ประสบภัยในพื้นที่ตามแนวชายแดน อาจจะรวมถึงนะครับรวมถึงพี่น้องประชาชนที่อยู่ตามแนวชายแดนที่ปฏิบัติหน้าที่ด้วยก็ด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นทหารตำรวจหรือแม้กระทั่งอาสาสมัครรักษาหมู่บ้านก็ตามนะครับเราขอเป็นสะพานส่งกำลังใจนะครับแล้วก็ ขอให้ทุกคนได้ เชื่อมั่นว่าเราจะส่งของให้ถึงกับพี่น้องประชาชนตามแนวชายแดนทุกคนครับขอบคุณครับ
แล้วขออีกข้อหนึ่ง
เปิดรับบริจาคได้นะครับเพราะว่า ถึงแม้ว่าจะ หยุดยิงหรือ ลงนามในข้อตกลงแล้วก็ตามนะครับแต่ทหารที่อยู่ตามแนวชายแดนยังปฏิบัติหน้าที่อยู่ตลอดเวลานะครับโดยเฉพาะยิ่งช่วง ปีใหม่ก็ตาม เราก็ยังปฏิบัติหน้าที่อยู่ตลอด 24 ชั่วโมงนะครับเพราะฉะนั้นการรับบริจาคสิ่งของนี่ก็ยังสามารถที่จะบริจาคได้นะครับก็ขอให้ทุกคนได้บริจาคเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทหารตามแนวชายแดนนะครับขอบคุณครับ ผมในฐานะที่เคยปฏิบัติงานตามแนวชายแดนนะครับไม่ว่าจะเป็นชายแดนพื้นที่ด้านตะวันตกนะครับกาญจนบุรีราชบุรีประจวบคีรีขันธ์เพชรบุรีนะครับแล้วก็เคยปฏิบัติหน้าที่ตามแนวชายแดนจังหวัดชายแดนภาคใต้ด้วยนะครับ ผมเข้าใจ ความรู้สึกของทหารดีว่าถึงแม้ว่าจะลำบากขนาดไหนแต่ก็ต้องรักษาผืนแผ่นดินนี้ไว้ให้ประเทศชาติได้นะครับก็ขอเป็นกำลังใจในฐานะที่เคยเป็นทหารที่ปฏิบัติหน้าที่ตามแนวชายแดนปีใหม่ผมก็ไม่ได้กลับ จำได้ปี 2550 51เนี่ยผมไม่ได้กลับบ้าน ผมรักษาพื้นที่ชายแดนจังหวัดชายแดนภาคใต้เพราะนั้นก็เข้าใจความรู้สึกแต่อย่างไรก็ตามเราก็ต้องรักษาผืนแผ่นดินนี้ไว้เพื่อให้ชนรุ่นหลังได้อยู่กันต่อไปครับขอบคุณครับขอเป็นกำลังใจให้ครับ สู้สู้สู้ไอ้น้อง
นี่คือแผ่นดินไทยพ่อกูอยู่ปู่กูตายที่ตรงนี้ยืนหยัดป้องปัตภีเพื่อลูกหลาน เลือดแลกเลือดใจแลกใจมานานขอสาบาน จะปกป้องแผ่นดินไทย เมื่อศัตรูมาประชิดอยู่ชายแดน ใจห่วงแหนปกป้องแดนที่รักษา ประกาศกองให้คนรู้ทั่วโลกา คนไทยกล้าไม่เคยคิดรุกรานใคร นี่คือแผ่นดินไทยพ่อกูอยู่ปู่กูตายที่ต รงนี้ ยืนหยัดป้องปฐพีเพื่อลูกหลาน เลือดแลกเลือด ใจแลกใจ มาเนิ่นนาน นี่คือแผ่นดินไทย พ่อกูอยู่ ปู่กูตายที่ตรงนี้ ยืนหยัด